สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูณวพล ล่าบุศรีและ KrooBoy Channel นะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูก็จะพาทำนะครับคำถามตรวจสอบความเข้าใจนะครับในหัวข้อแบตเตอรี่และวงจรไฟฟ้ากระแสตรงเบื้องต้นนะครับข้อที่หนึ่งเมื่อต่อแบตเตอรี่ที่เหมือนกันจำนวนหนึ่งแบบอนุกรมนะครับกับความต้านทานให้ครบวงจรปริมาณใดต่อไปนี้ของแบตเตอรี่แต่ละก้อนที่มีค่าเท่ากันนะครับ เราต่อแบตเตอรี่แบบอนุกรมนะครับก็คือเอาขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ย มาต่อกันนะครับ ขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกขั้วลบอย่างเงี้ยครับลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็นำไปต่อกับตัวต้านทาน อ่าอย่างนี้นะครับ กอไก่กระแสไฟฟ้าที่ผ่านแบตเตอรี่นะครับเนื่องจากว่าสายไฟนะครับมีเพียงเส้นเดียวนะครับกระแสไฟฟ้าที่ผ่านแบตเตอรี่จึงมีค่าเท่ากันทุกจุดเลยนะครับแล้วก็มีค่าเท่ากับกระแสไฟฟ้าที่ผ่านตัวต้านทานด้วยนะครับดังนั้นกอไก่จึงตอบว่ากระแสไฟฟ้าที่ผ่านแบตเตอรี่นี้มีค่าเท่ากันนะครับ อ่าขอไข่ความต่างศักย์ระหว่างขั้วแบตเตอรี่นะครับเนื่องจากว่าแบตเตอรี่เนี่ย เหมือนกันนะครับดังนั้นความต่างศักย์ระหว่างขั้วแบตเตอรี่ก็คือขั้วบวกกับขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับจึงมีค่าเท่ากันนั่นเองนะครับ ต่อไปคอควาย อี เอ็ม เอฟ ของแบตเตอรี่ก็มีค่าเท่ากันนะครับเพราะว่าเป็นแบตเตอรี่ที่เหมือนกันนะครับความต้านทานภายในของแบตเตอรี่ก็ต้องเท่ากันเพราะว่าเป็นแบตเตอรี่ที่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่สองถ้าต้องการต่อแบตเตอรี่ให้มี อี เอ็ม เอฟ สูงขึ้นจะต้องต่อแบตเตอรี่แบบใดและเมื่อนำไปใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าจะมีผลดีและผลเสียอย่างไรนะครับ การต่อแบตเตอรี่ที่ทำให้ อี เอ็ม เอฟ สูงขึ้นนะครับก็ต้องจะต้องต่อแบบอนุกรมกันนะครับก็จะทำให้ อี เอ็ม เอฟ สูงขึ้นนะครับ ส่วนผลเสีย ของ การต่อแบบอนุกรมก็คือทำให้มีความต้านทานภายในของแบตเตอรี่เนี่ย นะครับสูงขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเราความต้านทานภายในแบตเตอรี่มาต่ออนุกรมกันนะครับดังนั้นจึงมีการสูญเสียพลังงานเพิ่มขึ้นด้วยนะครับกับความต้านทานภายในแบตเตอรี่นะครับ สาม การต่อแบตเตอรี่แบบขนานมีผลดีอย่างไรให้ระบุมาสองข้อนะครับอย่างแรกเลยก็คือทำให้ สามารถใช้ไฟฟ้าได้นานยิ่งขึ้นนะครับ ออย่างที่สองก็คือ มีความต้านทานภายในของแบตเตอรี่รวมนี้น้อยลงนะครับทำให้แบตเตอรี่นี้มีความร้อนต่ำด้วยแล้วก็สูญเสียพลังงานน้อยด้วยนะครับ ข้อที่สี่ในวงจรไฟฟ้าที่ประกอบด้วยแบตเตอรี่ อี เอ็ม เอฟ นะครับเอปซิลอนนะครับและตัวต้านทานที่มีความต้านทาน R นะครับอย่างนี้นะครับมีกระแสไฟฟ้า I นะครับให้ตอบคำถามต่อไปนี้นะครับกอไก่ขั้วของแบตเตอรี่ที่ต่อกับจุด A เป็นขั้วบวกหรือว่าขั้วลบนะครับดูจากทิศทางของกระแสไฟฟ้าแล้วนะครับกระแสไฟฟ้าจะต้องไหลนะครับ ภายในแบตเตอรี่นะครับจะต้องไหลจากขั้วลบไปยังขั้วบวกนะครับ ดังนั้นจุด A ก็ต้องต่อกับแบตเตอรี่ขั้วบวกนั่นเองนะครับ ต่อไปขอไข่กระแสไฟฟ้า ที่ผ่านแต่ละจุดมีค่าแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับเนื่องจากว่ามีสายไฟเพียงเส้นเดียวนะครับมีท่อส่งกระแสไฟฟ้าเพียงท่อเดียวนะครับดังนั้นกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านแต่ละจุดจึงมีค่าเท่ากันนะครับ ต่อไปคอควายความต่างศักย์ระหว่างจุด A กับ B และระหว่างจุด C กับจุด D มีค่าแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับเนื่องจากว่าจุด A กับจุด C เป็นจุดเดียวกันนะครับเพราะว่าไม่มีความต้านทานมาต่อกั้นกันนะครับแล้วก็จุด D กับจุด B เป็นจุดเดียวกันเพราะว่าไม่มีความต้านทานมาต่อขวางมาต่อกั้นนะครับดังนั้นความต่างศักย์ระหว่างจุด C กับจุด D นะครับกับความต่างศักย์ระหว่างจุด A กับจุด B นะครับจึงมีค่าเท่ากันนะครับ ข้อที่ห้าในวงจรไฟฟ้าที่ประกอบด้วยแบตเตอรี่ อี เอ็ม เอฟ นะครับ ที่มีความต้านทานภายในเป็นศูนย์นะครับก็คือเป็นแบตเตอรี่ที่มีไม่มีความต้านทานภายในเลยนะครับและตัวต้านทานที่มีความต้านทาน อาร์ หนึ่ง ถ้ามีการต่อตัวต้านทานที่มีความต้านทาน อาร์ สอง เพิ่มอีกตัวแบบอนุกรมนะครับโดยที่ อาร์ สอง กับ อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากันนะครับให้ตอบคำถามต่อไปนี้นะครับกอไก่กระแสไฟฟ้าที่ผ่าน อาร์ หนึ่ง เปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับหลังจากที่ต่อ อาร์ สอง ไปแล้วนะครับขอไก่ความต่างศักย์ระหว่างปลาย อาร์ หนึ่ง เปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรหลังจากที่ต่อ อาร์ สอง ไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราต้องมาวาด รูปวงจรไฟฟ้ากันนะครับตอนแรกนะครับมีเพียงแค่ อาร์ หนึ่ง อย่างเดียวนะครับ ต่อกับ แบตเตอรี่นะครับที่ไม่มีความต้านทานภายในนะครับ อี เอ็ม เอฟ ตัวนี้นะครับจากนั้นเราก็เพิ่ม อาร์ สอง เข้าไปนะครับแบบอนุกรมนะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่นะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ สำหรับข้อกไก่กระแสไฟฟ้าที่ผ่าน อาร์ หนึ่ง เปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับ เนื่องจากว่า มีความต้านทานเพิ่มขึ้นนะครับ จากรูปแรกนะครับเราจะหากระแสไฟฟ้าได้นะครับโดยการใช้กฎของโอห์มใช่ไหมครับนักเรียนก็คือ กระแสไฟฟ้านะครับเท่ากับเดลต้า V ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง เพียงอย่างเดียวนะครับ เดลต้า V ก็คือ อี เอ็ม เอฟ นั่นแหละนะครับเพราะว่าไม่มีความต้านทานภายในนะครับ ส่วนภาพด้านขวามือกระแสไฟฟ้านะครับก็จะมีค่าเท่ากับเดลต้า V ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวกกับ อาร์ สอง นะครับเป็นความต้านทานรวมของระบบนะครับ ต้องเอา อาร์ หนึ่ง มาบวก อาร์ สอง นะครับดังนั้นจากสมการนะครับ พอเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ กระแสไฟฟ้าที่ได้หลังจากที่ เอา อาร์ สอง มาต่อนะครับ ก็จะมีค่าลดลงนะครับเนื่องจากว่าตัวหารน่ะมันมีค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับในพจน์นี้นะครับ ขอไข่ความต่างศักย์ระหว่างปลาย อาร์ หนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ก่อนความต่างศักย์นะครับที่ตกคร่อม อาร์ หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ เอปซิลอนนะครับ แต่พอเราเอา อาร์ สอง มาต่อนะครับความต่างศักย์ที่ตกคร่อมทั้ง อาร์ หนึ่ง และก็ อาร์ สอง จะมีค่าเท่ากับ เอปซิลอนหรือว่า อี เอ็ม เอฟ นะครับ ดังนั้นความต่างศักย์ที่ตกคร่อม อาร์ หนึ่ง เพียงอย่างเดียวนะครับก็ต้องน้อยกว่า น้อยลงนะครับน้อยลงจากเดิมนะครับเพราะว่าความต่างศักย์ถูกแบ่งไปยัง อาร์ สอง ด้วยนั่นเองนะครับ